สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการลุมพินีทาวน์รัตนาธิเบศร์นะครับผม ห้องนี้อยู่อาคาร A2 นะครับ ชั้น 5 ออกจากลิฟต์มาเนี่ยเลี้ยวขวาห้องที่ 2 ตามนี้เลย ก็ เลขห้อง 431/144 ครับ ห้องเพิ่งจะรีโนเวทใหม่นะครับ ทาสีใหม่ เปลี่ยนกระเบื้องใหม่ครับผม แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ครัวใหม่ครับผม ห้องอาคาร A2 ชั้น 5 ห้องขนาด 28 ตารางเมตร เป็น type 1 ห้องนอน ตัวห้องนี้เฟอร์นิเจอร์จะ built-in มาจากทางโครงการเลยนะครับ โซฟาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวโซฟาเดี๋ยวจะซื้อตัวใหม่เข้ามาให้ครับผม แล้วก็ตัวโต๊ะตรงนี้ความพิเศษก็คือตัวนี้มันเลื่อนได้มันเลื่อนไปสุดได้ทั้งสองฝั่งเลย เราจะใช้เป็นโต๊ะทำงานยาวๆก็ได้ หรือจะทำเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวก็ได้ครับผม แล้วก็จะมีตัวชั้นวางทีวีนะครับ ทีวีมีมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นวางของอเนกประสงค์เนาะ ห้องน้ำก็เป็นมาตรฐานของตัวลุมพินีเลย เคาน์เตอร์ครัวก็จะแบบเข้ารูป แล้วก็มีสุขภัณฑ์ และก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับผม ถัดมาจะเป็นในโซนของตรงครัว ครัวเนี่ยเคาน์เตอร์ด้านบนเนี่ยเราใช้หินแกรนิโตของเดิมมันจะเป็นไม้ เป็นแบบเคาน์เตอร์ไม้เนาะ แต่ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นแกรนิโตเลย แต่ว่าด้านล่างยังเป็นโครงสร้างเดิมของที่โครงการให้มาอยู่ ตู้เย็นเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับผมก็จะเป็นตัวซัมซุงไซส์2ประตู แล้วก็มีไมโครเวฟให้อีก1เครื่อง ห้องนั่งเล่นก็จะมีแอร์1เครื่องนะครับผม แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน ห้องนอนเนี่ยตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะสูงชนฝ้าเลย built-in มาจากโครงการแบบบานเปิดนะครับ แล้วก็ที่นอนเนี่ยเป็นไซส์5ฟุตครับผมพร้อมฟูกนอนอย่างดีเลย ท้ายเตียงก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งครับให้อีก1ชุด แล้วก็ห้องนอนก็จะมีแอร์อีก1เครื่องนะครับ ตัว ห้องนอนวิวที่มองลงไปก็จะเป็นวิวลานจอดรถภายในอาคารนะครับ ห้องนี้ลุมพินีทาวน์รัตนาธิเบศร์ใกล้สถานีรถไฟฟ้าแยกนนทบุรี 1 ครับ อาคาร A2 ชั้น 5 ขนาดห้อง 28 ตาราง เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลยนะครับผม ปล่อยเช่าแค่ 5,000 บาทเท่านั้น ห้องน่าอยู่มากๆครับผม ตัวโครงการลุมพินี ถ้าใช้รถยนต์จะเสียค่าจอดแยกต่างหากนะครับ รถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์จะมีค่าจอดแยกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าใครสนใจอยากจะขอดูช่องจริงก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือว่า ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม